หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่หมูกระทะที่วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่ ดอกเตอร์พิจิตร รัตนกุล ประธานเครือข่ายพัฒนาความเข้มแข็งต่อภัยพิบัติไทยได้นำคณะทำงานขับเคลื่อนงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า TNDR ร่วมรับฟังการเตรียมความพร้อมรับมือฝุ่น PM สองจุดห้า ของจังหวัดเชียงใหม่ โดยนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบหมาย ให้นายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลและหารือถึงแนวทางการ เตรียมความพร้อมรับฝุ่น PM สองจุดห้า ได้นำเสนอเทคโนโลยีการตรวจวัดข้อมูล PM สองจุดห้า ยอนายดุสิตพงศาพิพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ ได้รายงานถึงการเตรียมความพร้อมรับมือฝุ่น PM สองจุดห้า ของจังหวัดเชียงใหม่ว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้บูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคการศึกษาตลอดจนประชาชนในพื้นที่เป็นหนึ่งเดียวคือทีมเชียงใหม่ ในการร่วมกันแก้ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีการทำงานภายใต้สามหลักการคือการเปิดรับข้อมูลและทำงานร่วมกันอย่างมีส่วนร่วมการขับเคลื่อนด้วยระบบข้อมูลและนวัตกรรมและเน้นการทำงานเชิงป้องกันและการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยตั้งเป้าจะลดจุดความร้อนลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าเฉลี่ย ห้า ปีย้อนหลังคือจะต้องไม่เกิน แปดพันหนึ่งร้อยสาม จุด ขณะที่จำนวนวันที่ค่าคุณภาพอากาศเกินค่ามาตรฐานนั้นจะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเอ็ด วันซึ่งดำเนินการจะทำควบคู่กับ สาม มาตรการอากาศสะอาดเชียงใหม่ประกอบด้วยการป้องกันลดมลภาวะจากแหล่งกำเนิดการป้องกันลดผลกระทบด้านสุขภาพ และการบริหารงานงบระบบคน ทั้งนี้ดร.รอยบุญรัศมีเทศผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนหรือ สสน ได้นำเสนอเทคโนโลยีการตรวจวัดข้อมูล PM สองจุดห้า ในพื้นที่ป่าต้นน้ำสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าด้วยสถานีโทรมาตรอัตโนมัติที่สสน.ได้ร่วมกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากติดตั้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ หกสิบสาม สถานีและในพื้นที่ภาคเหนือรวม สี่ร้อยสี่สิบหก สถานีซึ่งจะคอยตรวจวัดทั้งอากาศฝนน้ำ และความชื้นเพื่อเฝ้าระวังภัยให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยซึ่งจะมีการอัปเดตข้อมูลทุก สิบ นาทีผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ไทยวอเตอร์ สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน